นี่ค่ะคุณพี่ เป็นลายเถาวัลย์เกี่ยวซับแบบนี้รอบวงเลย สีสวยมาก
อันนี้58
58 เป๊ะเลยเหรอ
อืมใช่ไหมไม่ถึง59เนี่ย ไม่ได้ถึง ไม่ถึง59ใช่ปะมันยังเหลืออยู่
แล้วก็มันจะมีวงเล็กกว่าหน่อยพี่คิตตี้นะคะ วงนี้เนี่ยจะวงเล็กกว่าหน่อย เขาจะอยู่ที่58 58 แบบนี้ ยังไม่ถึง 59 นะคะ ถ้าเกิดวงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าพี่อยากได้สีขาวมันจะมีเป็น
มี 54ไหมคะแกะสลักสีขาว
58 59 54 มีทรงเกลียวสีเขียวค่ะพี่ มีวงเดียว 54 อ่ะ
มี55อยู่วงหนึ่งได้ไหม55 55
ออกไปแล้วมั้ง
มีอยู่เมื่อกี้วัดอยู่เนี่ย
พี่คิตตี้ได้ไหม ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้หรือพี่จะเอาสีขาว
ถ้าแกะสีขาวมีนะ